ความภูมิใจของไทย ไอ จี Volleyball World จัดโพสต์พิเศษให้ บีม พิมพิชยา ยังคงเป็นขวัญใจโซเชียลมีเดียต่างๆของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี สำหรับทีมลูกยางสาวไทยที่เพิ่งจบการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกไปด้วยสถิติชนะกับแพ้อย่างละสองนัด ล่าสุด อินสตาแกรม Volleyball World ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านคนได้โพสต์ถึง บีม พิมพิชยาก๊กรัมมือตบคนเก่งทีมชาติไทยในจังหวะทำคะแนนสุดปังใส่โปแลนด์ อิตาลีและเกาหลีใต้พร้อมแคปชั่นว่าพิมพิชยาหัวเสาทีมชาติไทยคือหนึ่งในผู้ทำคะแนนสูงสุดของสัปดาห์แรกศึก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ต่อไปทีมไทยจะลงสนามที่ประเทศบราซิลวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายนนี้รับชมได้ทางวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลหญิง สำหรับบีมพิมพิชยาวัย ยี่สิบสี่ ปีทำไปทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนนจาก สี่ นัดแรกเป็นการตบทำแต้ม สี่สิบสี่ ครั้ง บล็อก หนึ่ง ครั้งและเสิร์ฟเอส สาม ครั้งส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้ทีมชาติไทยตอนนี้คือ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีที่ทำไป หกสิบสอง คะแนน ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สองสาวไทยมีโปรแกรมพบกับเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบียและโครเอเชียโดยมีคิวดวลกับเยอรมนีวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายนเวลาไทย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที